สายเล็กเสียบกับที่นี้ สาย USB ก็เสียบกับช่องชาร์จ เสียบสาย HD ก็เสียบกับทีวี โอเค แล้วก็ มือถือ ยังไม่เอาเชื่อมต่อที่บ้าน Wi-Fi ครับ ก็ต้องเชื่อมต่ออันนี้ CAXTTV ราคาคือ 12345678 แล้วก็เปิดที่นี้เปิดแอปนี้ ที่นี้ IP 192.168.49.1 ใส่เข้าไป เขาหา Wi-Fi อยู่ แล้วก็หาเจอที่บ้าน Wi-Fi เชื่อมต่อ ครับตอนนี้เชื่อมต่ออยู่ อ๋อโอเค อันนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ถ้ามือถือเป็น ระเบิด Android ก็ต้องเปิดกับที่นี่ ที่นี่ต้องเปิด อันนี้ครับ แล้วก็ใช้ได้แล้วก็เปิด YouTube ตัวอยู่ไหนเป็นตรงนะหาอยู่ เปิดที่นี่
Sing together. La la la.
แล้วก็เชื่อมต่อ
La la. La la. Friends do things together. La la la. Friends walk together. La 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 la. Hop and lock together. Me and him together.
อันนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วใช้ได้แล้วครับ
La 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 la. Everyone together.
แล้วถ้าเป็น iPhone ถ้าคือ iPhone AIX ก็ต้องเปิดเชื่อมต่อเสร็จแล้วต้องเปิดที่นี่จะใช้ได้นะครับ